เที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภา
ใครจะไปยกมือขึ้น
ฟ้ากอดกับน้ำมีอะไรที่จะงามยิ่งกว่า ตะวันดวงโตจูบทะเลอำลาต้องไปดูต้องไปดูแล้วสิเรา สายลมบอกรักกับต้นไม้เคยได้ยินและเคยได้ยินบ้างหรือเปล่า ลำธารใสๆออซอกกับภูเขามีอะไรจะซึ้งใจไปกว่านี้จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า คลื่นกระแสกับสายขาวๆเดือนและดาวก็พร่างพราวเป็นประกาย ไปนั่งกินลมและชมทะเลกันไปมีอะไรจะสุขหัวใจไปกว่านี้จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะไกลจะไกล
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภาค่ะวันนี้เจอกับน้องนิดนิสลาคุ้มพงศ์นะคะและพี่หนุ่มสุทนสวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
ครับสวัสดีน้องนิสลาและก็สวัสดีแฟนๆของเราในช่วงวันอาทิตย์ของวันนี้ด้วย
ค่ะนะคะวันนี้เราจะเดินทางไปที่ไหนกันดีคะ
วัน เราจะไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ไปที่ไหนกัน
คือภาคอีสานไปที่จังหวัดอุดรธานี
ทำไมคะที่นั่นเขามีอะไรเกิดขึ้น
อ้าวก็ต้องมีของดีถ้าไม่มีของดีคงจะไม่มาเล่าให้ฟังอุดรธานีห่างจากกรุงเทพมหานครเนี่ยประมาณ564กิโลเมตร
ค่ะ
สามารถที่จะขับรถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ ผ่านนครราชสีมาปุ๊บผ่านขอนแก่นปุ๊บถึงอุดร
อือฮึ
เขาบอกว่าจังหวัดอุดรเนี่ยเป็นพื้นที่เป็นลักษณะที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติกันนะ
ค่ะ
ก็จะมีป่าเขามี ทุ่งมีนาและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยน้องสลาเชื่อไหมเขาบอกว่าลักษณะของพื้นดินที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ยเป็นลักษณะที่ลาดเอียงลงไปอ่ะ
ยังไงอ่ะ
มันเอียงลงไปทางแม่น้ำโขงอ่ะ
อืม
ก็เลยเชื่อกันว่าพื้นดินที่บริเวณนี้เนี่ยบางส่วนเนี่ยเป็นเนื้อที่ที่ ดินจืด
อือฮึ
ดินปนทราย
ค่ะ
แต่บางที่เนี่ยเป็นดินเค็ม
อืม
มันเป็นไปได้จังไดเนี่ยนะครับ
นั่นน่ะสิ
เขาบอกเรื่องราวต่างๆของอุดรธานีถ้าคุณจะศึกษาความเป็นมาแล้วอยากจะรู้เรื่องราวก่อนประวัติศาสตร์เนี่ย คุณต้องไปที่ไหนทราบไหม
ไปที่ไหนคะ
ไปที่อำเภอหนองหาน
อ๋อ
อำเภอหนองหานเกี่ยวกับบ้านเชียง
ค่ะ
แหมถ้าเผื่อใครไม่รู้จักบ้านเชียงเนี่ยเหมือนก็ไม่รู้จักอุดร อย่างน้องนิสลาก็ต้องรู้จักบ้านเชียง
ค่ะ อาใช่
น้องนิสลาถึงจะไม่เคยไปแต่ว่าเรื่องของบ้านเชียงเนี่ยเวลาหลายๆท่านเดินทางไปที่อุดรก็จะไปที่บ้านเชียง
ค่ะ
ไปศึกษาหาความรู้ที่เขาขุดค้นพบเครื่องมือเครื่องใช้สิ่งของต่างๆที่มนุษย์ใช้ก่อนเข้ามาในประวัติศาสตร์
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าในส่วนหนึ่งที่บอกไปเมื่อสักครู่ได้ว่าเมืองอุดรธานีเป็นเมืองที่ลาดเอียงไปและในส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นดินจืดในส่วนหนึ่งเป็นดินเค็ม
อืม
น้องนิสลาเคยฟังเรื่องราวต่างๆของเส้นทางจากอุดรธานีไปคำชะโนดไหม
อาเคยได้ยินมาบ้างอา
อ้าวนะครับในเส้นทางสายนี้น้องนิสลาฮะถ้าคุณขับรถไปก่อนจะถึงคำชะโนดเนี่ย จะเป็นพื้นดินที่เป็นดินเค็ม
ค่ะ
เมื่อเป็นดินเค็มปุ๊บเนี่ยน้ำเป็นไงฮะ
เป็นยังไงอะ
มันจะจืดไหมล่ะ
เอามันก็เค็มสิ
ถูกต้องฮะเมื่อเป็นดินเค็มน้ำต้องเค็มเมื่อน้ำเค็มเนี่ยใต้บาดาลก็จะต้องมีสิ่งที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติ
อือฮึ ค่ะ
นั่นคือเขาก็มีการขุดบ่อแล้วก็ดูดน้ำเค็มใต้ดินเนี่ย มาต้มเป็นเกลือสินเธา
อืมค่ะ
เคยไปดูไหม
ฮะไม่เคย
หลายคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าเอ๊ะเกลือเนี่ยมีอยู่ที่เมืองน่าน อันนั้นอยู่บนหุบเขาสูงเลย
ค่ะ
แต่ที่นี่อุดรธานีมีเกลือเหมือนกันเป็นเกลือสินเธาที่อยู่ใต้ดินแต่ว่าอยู่ในพื้นนา
ค่ะ
ปัจจุบันถ้าเผื่อคุณอยากจะไปศึกษาหาความรู้คุณไปเส้นทางคำชะโนดแล้วแวะดูการต้มน้ำให้เป็นเกลือได้
อืม
ปกติเราเห็นไหมเขาผลิตน้ำเปล่าให้เป็นน้ำแข็งแต่นี่เขาผลิตน้ำเปล่าๆให้เป็นเกลือ
ค่ะ อา
มันเอา ของแผ่นนี้มิสลาถ้าเผื่อเราไม่เข้าไปคุยเราไม่เข้าไปศึกษาเราไม่เข้าไปหาความรู้เราไม่รู้นะ
ทำไมคะ อาใช
เอา
่
สมมติอย่างนี้นุสลาเดินทางไปเส้นทางสายสมุทรสาครสมุทรสงครามไปเพชรบุรีเขามีนาเกลือกันเต็มเลยแต่ที่นี่เขาใช้น้ำในทะเล
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็มาทำให้พื้นเนี่ยแห้งสนิทใช่ไหม
อืม
แล้วปล่อยทิ้งไว้มันจะเป็นตะกอนออกมาเป็นเกลือ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มีการฟอก
อือฮึ
ขาวใช่ไหมแล้วถึงจะมารับประทานได้
ค่ะ
แต่ที่นี่เมื่อเขาต้มลงมาแล้วนิสลาฮะก็จะขาวเลยฮะ
อืม
พอมาเก็บเอาไว้ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นผงออกมาเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยคุณไปศึกษาหาความรู้ในเรื่องของพื้นดินที่เป็นดินเค็ม แล้วก็มีเกลือเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
แล้วเลยไปนี่ฮะคำชะโนด
อ๋อ
ทำไมถึงนำเรื่องราวต่างๆมาพูดถึงคำชะโนดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนกำลังจะติดละครกันโอ้โหความเป็นมาของช่องหนึ่งเนี่ยนะ
เรื่องอะไรอะอ๋อเอ่ยได้แต่เรายังไม่มีโอกาสได้ดู
เอาได้อ๋ อดูแล้ว
มณีสวาทใช่ไหม
ถูกต้องดูแล้วเกี่ยวกับพญานาคเหมือนกัน
อาๆอ๋อค่ะ
เราก็เลยไม่ตกข่าวฮะ
อืม
ก็นำเรื่องราวต่างๆตรงนี้มาพูดมาคุยฟังว่า ระหว่างมนุษย์ กับพญานาคราชเนี่ยอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขตั้งแต่อดีตชาติจนกระทั่งปัจจุบันนี้
อืมค่ะ
ที่คำชะโนด
ค่ะ
ทำไมคนถึงรู้จักคำชะโนด
นั่นน่ะสิ
ต้องย้อนกลับไปในปี 2539
ทำไมคะ
ตอนนั้นพี่หนุ่มอายุประมาณ15ปี
39อะเหรอ คิดได้เนาะคุณฟังอืม
<laughs> ตอนนั้นเนี่ยน้องอิสลาฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่ามีบริษัทจัดฉายภาพยนตร์หรือพูดตามภาษาชาวบ้านก็ฉายหนังกลางแปลงนี่แหละ
อาๆๆๆค่ะ
ที่อุดรธานี จู่ๆก็มีบุรุษมาเลยฮะ แต่ก็พูดคุยกันรู้เรื่องนะ
อือฮึ
มาถึงมาติดต่อฉายภาพยนตร์
อืม
ไปฉายที่บริเวณคำชะโนด
ค่ะ
แต่มีข้อตกลงกัน2ข้อ
หนึ่ง
ต้องปฏิบัติทันที
หนึ่ง
ต้องไปค่ำๆนิดหนึ่ง
สอง
2 ตี 4ปุ๊บเนี่ยต้องเลิกฉายทันทีเลยแล้วรีบเก็บของกลับออกมา
คนที่ คนที่รับเรื่องก็เลยงงๆใช่ไหม
ทีแรกไม่งงนิสลาเอาเขามาจ้างอะตั้ง
เอาเหรอ
4,000 น่ะ
อ๋อเอาๆๆๆๆ
โอ้แน่นอน เสร็จแล้วก็ไปตามนัดหมายก็รถก็ไปถึงมืดพอดี
อือฮึ
ตั้งเครื่องฉายเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยได้เวลาตามที่กำหนดไว้ฉายหนัง 2 ทุ่มเป๊ะ
ค่ะ
ในขณะที่ฉายภาพยนตร์อยู่นั่นนะก็เดี๋ยวเริ่มจะมีคนเข้ามาแล้ว แต่งชุดดำกับชุดขาว
อืม อา
ก็นั่งดูกันหนังตลก
ขำ
เงียบ
เอาเหรอ
หนังเศร้า
ร้องไห้
เงียบ
อาๆๆ
ฉายจนกระทั่งถึงตี 4
ค่ะ
เป็นอันว่าตามข้อตกลง
ค่ะ
พอหนังหมดปุ๊บหันไปอีกทีมิสลาฮะ
คน
ผู้ที่มาดูฮะ
หายไปแวบตา
ไม่เหลือเลยฮะแต่ข้อตกลงทำไงฮะรีบเก็บ
อืม ก็กลับ
เครื่องไม้เครื่องมือ
เอาของกลับบ้านไง
รีบถอยรถออกมาพอถอยรถออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับก็นึกขึ้นได้เอ๊ะ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้เราไปฉายหนังข้าวก็ไม่ได้กิน
อืม
น้ำก็ไม่ได้กิน
อือฮึ
บุหรี่ก็ไม่ได้สูบ
อา
อันนี้เขาบ่นนะอันนี้เขาบ่นตามหนังสือเนี่ยเขาบ่นฝั่งก็ขับรถผ่านหมู่บ้านปั๊บโอ๊ยขอแวะหน่อยเถอะหิวจังเลย
อา ไม่ไหวแล้วนะอา
ก็แวะไปขอซื้อน้ำซื้ออะไรเขาดื่มกิน เจ้าของร้านก็เห็นว่าเอ๊ะรถฉายหนังเนี่ยก็เลยถามว่าเอ้าพ่อหนุ่มไปไหนกันมา
อืม
เอ้าเมื่อคืนนี้ผมไปฉายหนังตรงเนี้ย
อา
ตรงวัดเนี่ยตรงคำชะโนดเนี่ย
ค่ะ อะฮะ
ร้านค้าบอกไม่มี ถ้ามีคนที่นี่ต้องรู้
มี ด้วยความนิสัยของคนไทยอืมก็เมื่อคืนไปมาอาเห็นไหมๆอาๆ
ใช่ใช่จะเป็นแบบนั้นนี่เขาบอกไม่มีถ้ามีเนี่ยเขาต้องไปดูเพราะว่าอยู่แค่นี้เองเพราะว่าหนังกลางแปลงฉายตรงไหนเนี่ยจะต้องรู้กันหมด
เออ เออฉันชอบอะไรอย่างงี้เนาะ
ต้องไปไม่มี เด็กๆที่ไปฉายหนัง4คนก็เถียงบอกมีเมื่อคืนไปฉายมา
อืม
สงสัยนุสลาฮะ
เอาไหนคุณพาเราไปดูซิอะไรอย่างงี้ได้ไหมเออยังไงๆ
ไม่ใช่ฮะพอสงสัยกลับมาที่รถฮะ
อืม
ปรากฏว่าเงินที่ให้มาฮะ เป็นเศษอย่างอื่นไปหมดเลย
อ๋อ
กลับไปถึงบริษัทเล่าให้เจ้านายฟังเกรงว่าเจ้าของบริษัทจะไม่เชื่อ
ค่ะ
ก็พาเจ้าของบริษัทมาฮะ มาที่บริเวณตั้งจอมีรอยรถมีการตั้งอยู่แต่ตรงนั้นเนี่ยเป็นดินเหลวฮะ
อืม
รถเข้าไปอยู่ได้อย่างไร
ค่ะ
เป็นยังไงฮะเจ้าของหนังก็เลยขึ้นไปบนวัดครับ ไปสอบถามเรื่องราวต่างๆของพระอาจารย์ที่เป็นเจ้าวาดที่วัดนี้
อือฮึ
ว่าเอ๊ะบริเวณนี้เนี่ยมีอะไร
อืม
ท่านเจ้าวาดเขาเล่าให้ฟังว่า ท่านก็บวชอยู่ที่นี่นานแล้วล่ะตรงบริเวณตรงนั้นน่ะเป็นที่พญานาคราชเขาอยู่ แล้วตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าเป็นวัง บาดาล
อืม
ที่อยู่ข้างไปข้างใต้นั้น
ค่ะ
ก็ต่างคนต่างอยู่ในขณะที่ท่านเจ้าวาดกำลังเล่าสิ่งต่างๆให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นความเป็นมาของพญาศรีสุโธซึ่งท่านก็เป็นคนที่นี่อะไรตอนนี้อะไรเนี่ย
อะฮะ
ปรากฏว่าที่หน้าต่างด้านหลังของท่านเจ้าวาดครับ มีงูตัวใหญ่โผล่ขึ้นมาบนหน้าต่างครับ
อ๋อ
เจ้าของหนังเห็นเป็นไงฮะ
เป็นยังไงอะ
ไปกับภรรยาฮะ
ตกใจดิ
โอ้โหฉี่ทับราดนะ เขาบอกฉี่ทับราดนะ
อา
ท่านเจ้าวาดรู้บอกว่าเอาละอาตมาพูดไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เขามาเตือนแล้ว
อ๋อ
ขอให้โยมไปศึกษาหาความรู้เองแล้วกัน
อา
อันนี้คือเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมาเมื่อปี 2539 ทำให้คนเป็นไงฮะน้องสลา
ๆค่ะ
ตื่นตัวสิ
อา
อยากจะไป
ค่ะ
พี่หนุ่มก็ไปเหมือนกัน
อ้าวก็ตามกระแสตามกระแสว่าอย่างงั้น
อยากรู้ ถูกต้องอยากจะรู้
ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ไปปุ๊บเนี่ยนะพี่หนุ่มก็ไปกันเลยไปกัน4คน
อือฮึ
ต้องการที่จะไปเก็บภาพบรรยากาศตรงเนี้ยตามหนังสือพิมพ์เขาลงเลยมีหนังสือพิมพ์ลงมีอู้เยอะเลย
ค่ะ อือฮึ
ก็ไปปุ๊บเนี่ยน้องสลา ก็ได้ความสังเกตของตัวพี่หนุ่มเอง
อืม
ก็เดินข้ามสะพานไป
ค่ะ
ปรากฏว่าเอ๊ะสังเกตว่าสะพานเนี่ยเขาเชื่อมตั้งแต่เกาะมาตรงที่บริเวณฝั่งที่เป็นวัดเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
แต่ทำไมเนี่ยตอนเชื่อมที่วัดไปเนี่ย คือแน่นเลยอะ
อืม
คอสะพานเนี่ยแต่พอไปถึงคำชะโนดปุ๊บเนี่ยห่างประมาณ1 คืบ
อือฮึ
เราก็เป็นคนช่างสงสัย
อา
ก็เลยเอาละเดี๋ยวค่อยถาม ทุกคนก็เดินเข้าไปบางคนก็เก็บภาพถ่ายรูปก็มีบ่อน้ำเป็นลักษณะบ่อสี่เหลี่ยมนึงสลา
ค่ะ
พี่หนุ่มก็ไปก้มดูน้ำก็นิ่งเฉยแล้วนะ แล้วถัดไปนิดหนึ่งก็จะเป็นศาลพญาศรีสุโธซึ่งท่านก็เป็นเจ้าเมืองที่ดูแลพญานาคอยู่ที่บริเวณนี้
ค่ะ
ทุกคนก็ถ่ายภาพแต่พี่หนุ่มไม่หยุดนิ่งนึงสลา
อาทำไมคะ
ต้องการจะรู้ว่าเกาะคำชะโนดนี่คืออะไร
อืม
ก็เดินเข้าไปนะเดินเข้าไปหลังศาลเดินเดินยิ่งเดินไปเนี่ยมันเหมือนมันยุบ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 อ่ะมันเป็นเหมือนลักษณะต้นคำชะโนดเนี่ยคล้ายๆต้นตาลอ่ะ
อา อา
ก็ใบที่ตกลงมามันก็ทับถมทับถมกันเนี่ย
อ๋อ
เดินพอเดินไปมีความรู้สึกว่ามันยุบยุบแล้ว
อาๆๆอา
ใจไม่ดีแล้ว ถอยกลับดีกว่า
อือฮึ
ก็ถอยกลับออกมา ก็มาคุยกับชาวบ้าน ถามว่าที่นี่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่
อือฮึ
ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่าถ้าย้อนกลับไปในสมัยหนึ่งเนี่ยอิสลาฮะ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ย ด้านหนึ่งเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนบึงน้ำใหญ่ๆอ่ะ แต่ว่าในส่วนออกไปเนี่ยชาวบ้านก็หาปลาทำนากันตามปกติ
อืม ค่ะ
แต่ไม่มีใครสามารถที่จะเข้ามาใกล้เกาะคำชะโนดนี้ได้
อือฮึ
อาจจะเป็นเพราะว่าอะไรเราไม่ทราบหรืออาจจะเป็นเพราะว่าจิตอย่างหนึ่งที่บอกเอ้ยอย่าเข้ามานะ
อืม
งั้นก็บอกว่าเกาะแห่งนี้เนี่ย เป็นเกาะที่ไม่น่าที่จะเป็นผืนแผ่นดินที่อยู่ใต้หนองแห่งนี้น่าจะเป็นลักษณะเหมือนลอยตัวอยู่อะ
อ๋อ
ในช่วงน้ำหลากก็คือเดือนสิงหากันยาของทุกปี
อือฮึ
สมัยนั้นยังไม่มีเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงเนี่ยช่วงน้ำหลากเนี่ยน้ำจะท่วมบริเวณวัดทั้งหมดพี่หนุ่มก็ไปดูมานะช่วงน้ำท่วมอะ
แล้วจริงไหมคะ
แต่ปรากฏว่าสะพานที่เชื่อมไปเกาะคำชะโนดท่วมหมดนะฮะอิสลา
อ๋อ
แต่ไปมองตัวเกาะฮะไม่ท่วมครับ
ลอยลอยขึ้นมาเหนือน้ำ
ก็เป็นเรื่องที่แปลกเรื่องหนึ่งนะครับพี่หนุ่มก็ไม่สามารถที่จะมายืนยันได้ว่าเรื่องสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นจริงหรือไม่แต่ว่าอ่านตามหนังสือแล้วก็เดินทางไปสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยถึง3ครั้ง
อ๋อ อืม
ถึงเก็บเรื่องราวต่างๆตรงนี้มาเล่าให้ฟังว่า ภาพยนตร์หรือว่าละครที่กำลัง เล่นอยู่ขณะนี้เนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆกันมากเลย
อืมค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าพญานาคเนี่ยสามารถจะแปลงกายเป็นมนุษย์ได้
ค่ะ
แล้วมาฟังพระเทศน์ได้
อ้อ
เนื่องจากว่าเขานับถือศาสนาเช่นเดียวกับเราเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราเดินทางกันต่อค่ะ
ได้ครับ ครับ